หนังเริ่มต้นด้วยการอธิบายถึงโลกในอนาคตที่ดวงอาทิตย์กำลังจะตายและพลังงานจากดวงอาทิตย์เริ่มลดลงทำให้โลกตกอยู่ในอันตรายจากการถูกแช่แข็งและไม่มีชีวิตอีกต่อไปเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทำลายล้างของโลกมนุษย์ได้สร้างโครงการยักษ์ใหญ่ที่เรียกว่า The Wandering Earth โดยการติดตั้งเครื่องยนต์ขนาดใหญ่บนพื้นผิวโลกเพื่อดึงโลกออกจากวงโคจรของดวงอาทิตย์และพามันไปยังดาวอื่นในจักรวาล ในตอนนี้ลูไพเคียงซึ่งเป็นนักบินอวกาศของจีนกำลังเตรียมตัวเพื่อออกจากโลกและทำหน้าที่ดูแลการเดินทางของโลกในอวกาศการเดินทางของโลกเริ่มต้นขึ้นและโลกได้ถูกเชื่อมต่อกับเครื่องยนต์ยักษ์ย้ายที่ตั้งอยู่ทั่วโลกซึ่งทำหน้าที่ดึงโลกออกจากวงโคจรของมดดวงอาทิตย์และส่งมันไปยังดาวฤกษ์ใหม่อย่างไรก็ตามขณะเดียวกันนี้โลกกำลังเผชิญกับภัยพิบัติครั้งใหญ่เนื่องจากการเคลื่อนย้ายที่ไม่สมบูรณ์ทำให้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่และภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นทั่วโลก ฮอนชีซึ่งเป็นตัวละครหลักที่เป็นเด็กหนุ่มและวังเลซึ่งเป็นพ่อของเขาต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางขณะที่โลกกำลังเคลื่อนตัวผ่านระบบสุริยะความตึงเครียดเริ่มเกิดขึ้นเมื่อเครื่องยนต์บางตัวเริ่มทำงานผิดปกติและลูไพเคียงซึ่งเป็นนักบินอวกาศที่อยู่ในสถานีอวกาศต้องจัดการกับปัญหานี้จากอวกาศเขาต้องทำการเชื่อมต่อระบบและรีเซ็ตเครื่องยนต์ที่ผิดพลาดจากระยะไกลแต่ปัญหาหนักที่สุดคือการที่เครื่องยนต์บางตัวเริ่มที่จะมีปัญหาจนเกือบจะทำให้โลกหยุดเคลื่อนที่ไปข้าง หน้า ฮอนชีและวังเลต้องร่วมมือกันเพื่อหาวิธีแก้ปัญหานี้บนพื้นโลกขณะที่ทั้งสองพยายามฝ่าฟันอุปสรรคและความยากลำบากในตอนนี้ฮอนชีและวังเลได้ออกเดินทางไปยังศูนย์ควบคุมเครื่องยนต์เพื่อพยายามแก้ไขปัญหาของระบบเครื่องยนต์ที่ผิดพลาดโดยระหว่างทางทั้งคู่ต้องเผชิญกับอันตรายจากการที่ระบบโลกเริ่มที่จะล้มเหลวรวมถึงการที่เกิดแผ่นดินไหวที่รุนแรงและสิ่งกีดขวางที่พวกเขาต้องฝ่าฟันไป ภายในศูนย์ควบคุมลูไพเคียงเองก็ต้องต่อสู้กับปัญหาการเชื่อมต่อระหว่างสถานีอวกาศกับระบบเครื่องยนต์ของโลกทั้งสองฝ่ายต่างต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อหาทางแก้ไขอย่างเร่งด่วนเมื่อความพยายามในการแก้ไขปัญหาไม่ได้ผลเท่าที่คาดหวังฮอนชีและวังเลพอบอกว่าเครื่องยนต์บางตัวมีความเสียหายรุนแรงและไม่สามารถแก้ไขได้ทันเวลาส่งผลให้โลกเริ่มเคลื่อนที่ผิดทิศทางและใกล้จะชนกับดาวพฤหัสบดีสิ่งที่ทวีความน่าสะพรึงกลัวขึ้นคือโลกอาจจะถูกทำลายหากไม่มีการจัดการปัญหาทัน ถึงตอนนี้ลูไพเคียงต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตเมื่อเขาต้องทำการสั่งการเพื่อทิ้งอุปกรณ์สำคัญในอวกาศที่เชื่อมต่อกับโลกเพื่อให้การเคลื่อนที่ของโลกกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ในช่วงสุดท้ายของหนังลูไพเคียงต้องตัดสินใจทิ้งยานอวกาศของเขาและการติดต่อกับโลกเพื่อให้การเคลื่อนย้ายของโลกไม่ถูกขัดจังหวะเขาทำการเสียสละเพื่อให้โลกสามารถเคลื่อนที่ไปต่อได้และในขณะเดียวกันฮอนชีและวังเลที่อยู่บนโลกก็ทำการแก้ไขปัญหาที่เหลืออยู่จนสุดท้ายเครื่องยนต์สามารถกลับมาทำงานได้ตามปกติ หลังจากผ่านเหตุการณ์ท้าทายทั้งในอวกาศและบนโลก โลกสามารถหลีกเลี่ยงการชนและเริ่มเคลื่อนที่เข้าสู่ดาวดวงใหม่ได้สำเร็จ